นักความเดิมตอนที่แล้ว
เรื่องนี้ตำรวจก็ช่วยลุงไม่ได้นะผมบอกแค่นั้นแหละเรื่องนี้ตำรวจก็ช่วยลุงไม่ได้นะผมบอกแค่นั้นแหละ
เจอที่ไหนตีที่นั่นอะใครไม่เว้น
อ้าวเฮ้ยลุงเกี่ยวอะไรด้วยวะมาฟันลุงทำไมอ่ะ
ใครด่าต่อ
โอ้นางรำห้ามด่ากา
ใครตีลุงอะลุงตายแล้ว
ความอดทนด้วยนะ
ขับจักรยานไปน่าจะดีนะ จะให้ลุงทำไงอ่ะลุงอยากจะออกจากแก๊งแต่ว่าลุงต้องไปเจอไอ้คนที่อยู่ในบ้านอ่ะที่มันเป็นหัวหน้าแก๊งแป๊บแป๊บเดียวเดี๋ยวลุงมา ไปเจอลุงล่าที่หน้าโรงพยาบาลเลยโรงพยาบาลใกล้ๆเนี่ย ลุงพิมพ์ไปแล้วสามรอบไม่ได้ออก <laughs> สงสัยไอ้คนที่มันเป็นหัวหน้าแก๊งอ่ะมันบอกว่าถ้าคนนี้เขาออกจากแก๊งนี้ให้ออกอ่าเมื่อตอนที่หนูเจอลุงตอนนั้นลุงลุงออกออกอะไรแล้วแต่ว่าหลังๆมันเชิญมาลุงก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรลุงก็ไปกดตกลงไม่ได้อ่านดีๆมันอ่าคล้ายๆกับช่วงที่เราขุดถ่านหินใช่ไหมมันจะเด้งเข้ามาตอนนั้นแหละ ลุงก็คิดว่ามันให้ใช้รหัสอะไรเนี่ยแบบอ่ากระเป๋าเต็มลุงก็กดตกลง แป๊บเดียวชิบหายมาอยู่ในแก๊งไปเจอลุงไล่ที่โรงพยาบาลนะลุงไปละ ลุงว่าลุงเข้าบ้านไม่ได้เนี่ย
Run.
เห็นไหมหนูลุงบอกแล้ว
ผมผมไม่ตีลุงผมไม่ตีผมไม่ตีลุงผมไม่ตีลุง ลุงผมไม่ตี
เกียก็ว่าละถืออาวุธมาแบบนี้
ไม่ไม่ผมไม่ตีผมไม่ตี
มาก็ไร เห็นไหมหนูหนูหนูเชื่อลุงแล้วไหมเห็นไหม
ลุงลุง
ลุงเผลอตัวเข้าไปอยู่ในแก๊งนี้เห็นไหมที่ลุงออกเนี่ยเข้ามาเห็นไหมพอวิ่งเข้าไปมีคนวิ่งตามเลย
ลุงไป ลุงไปอยู่ในแก๊งมันทำไมล่ะแก๊งมันเรียน
ลุงออกไปแล้วครั้งหนึ่งตอนที่ลุงทำงานใช่ไหมลุงก็ไปเจอกับอ่าช่วงลุงเข้ามาประเทศใหม่ๆใช่ไหมลุงก็ไปเจอมันทำงานแล้วก็บอกว่า เอาลุงครับมาอยู่กับผมนี่ครับครับผมขอเป็นหลานลุงลุงก็เอา แก๊งเนาะ เราก็ได้ลุงอยากจะมีรถเอาไว้ขับมันก็ว่าบอกว่าเอามาเลย ขับรถไปฟรีเลยลุงไม่ต้องทำอะไรก็ได้ในแก๊งผมให้ลุงอยู่เฉยๆแค่ทำงานไปแล้วก็คุยกับผมมันบอกว่าอย่างเงี้ย เดี๋ยวลุงก็
ลุงมาอยู่กับพวกผมดีกว่า
ไม่ละต่อต่อจากนี้ไปลุงจะไม่อยู่แก๊งไหนละถ้าลุงออกจากแก๊งนี้ได้
มาอยู่กับพวกผมอะพวกผมไม่ลุงไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวผมให้รถฟรี ใครตีลุงผมผมตีให้หมดเลย
ไม่ต้องไม่ไม่ไหวอะทุกวันนี้ลุงก็อยู่ฟรีแล้วอยู่ฟรีเก็บตังค์ฟรีในอะไรนะที่มันเป็นในห้องอะ แล้วลุงก็ไปทำงานแล้วลุงก็ตายแบบ อะไรก็ไม่รู้ เจอแก๊งไหนก็ไม่รู้มาฆ่าลุงอะเมื่อวานนี้ลุงออกไปละแต่ว่าโลนไอ้โจ๊กมันเชิญมาตอนที่ลุงเก็บของใกล้เต็มกระเป๋าใช่ไหม มันจะมีให้กดตกลงถ้ามันเต็ม
อ๋อ
ลุงก็เผลอไปกดตกลงอ้าวชิบหายละ วับมันอยู่ในแก๊งอ้าวใจเย็นไอ้หนุ่ม โนโน โนมีรถไหมพาลุงไปโรงพยาบาลหน่อย ท่าทางจะได้วิ่งและคราวนี้ วิ่งฮะ ลุงไปนอนโรงพยาบาลปั๊บ
ลุงวิ่งไปไหนลุงเออเออ ไม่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 จริงกดล็อกแถวนั้น ไม่จริงไม่จริงไม่จริงผมยังไม่ได้ควักอาวุธเลย
ไม่ไม่เชื่อละไม่เชื่อละเมื่อกี้ว่าไม่ตี
เออลุงลุงอ่ะอ่ะผมให้นิ่งๆตรงนี้เลยยืนนิ่งๆเลย
ไล่ฟันสองสามทีละ ไม่ละลุงลุงหมดตัวกับค่ารักษาเยอะละไปละ อ่าลุงโหลดตึงไม่ได้ละจะตายละจะตายละลุงต้องกลับทางเดิมละ หาที่ต่ำๆโหลดลงแป๊บ โอ้นี่มันก็สูงอยู่นะ คาดว่าลุงจะไม่ไหวมั้ง อ่ะ ลุงจะเสี่ยงตายโหลดลง ชิบหายเลือดลุงกระพริบรัวๆเลยคราวนี้โหลดลงคราวนี้ตายแน่นอน ตาย <laughs> โอ้ย วันนี้ครับหมอหมอมาหมอมาไวเกิน ขอบคุณครับหมอ ลุงลุงเออไม่เป็นไรลุงไปนอนโรงพยาบาลแล้วลุงจะไม่ไปตรงนั้นละ มันคือลานประหารดีๆนี่เอง <laughs> อือหือ แก๊งนักเลงแก๊งอันธพาลมันต่อยกันเออเหอ เห็นไหม <laughs> วิ่งตาม <laughs> ว้าว วิ่งตามกันแล้ว
ฮัลโหลลุงลุง
ไม่เอาละไม่เอาละลุงลุงเจ็บหนักแล้วไม่เอาละ
ลุง ลุงลุงลุงผมจะบอกอะไร
ไม่ละไม่ละลุงลุงไม่เชื่อละ
ลุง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 
ลุงลุงไม่เชื่อละอ้าวชิบหายละ
คือ ลุงลุงอยากลุงลุงอยากออกจากแก๊งปะ
ฮะ อยากออกดิ
ลุงอยากออกจากแก๊งมันปะ
ใช่ ใช่ใช่
ใช่เหรออยากออกขนาดไหน
ก็อยากออกเท่ากับไม่ให้คนเขาไล่ฆ่าแล้วแหละ
แล้วลุงอายุเท่าไหร่ ลุงอายุเท่าไหร่
อ่ะ สี่สิบ ไม่ไม่ถึง นั่น <laughs> นั่นไง
ไม่ตอบอีก
กูไม่ว่าแล้วกูว่าแล้วไอ้พวกนี้ไว้ใจไม่ได้ ชีวิตกับเตียงโรงพยาบาลนี่มันช่างเข้ากันจังเหลือเกิน เฮ้ยนั่นไงครับรถบินได้ โอ้โห อย่าอย่าทำผมเลยครับผมเป็นคนไม่มีทางสู้เป็นไปได้แอดแอดมินช่วยเตะผมออกจากแก๊งเฮียนี่ <laughs> ผมขอร้องอ่ะผมอยากจะออกแก๊งจากเฟซบุ๊กมานานแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้วใช่ไหม ผมขอบพระคุณมาก ต่อไปนี้ผมจะได้ทำงานอิสระแล้ว